โรงเรียนท่าเกษมพิทยาเป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้ว ตั้งอยู่หมู่ที่ สอง ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ห้าร้อยหกสิบสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบ คน โดยมีนายสานิต ภูมิเรศสุนทร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนท่าเกษมวิทยา นายภัทรพงศ์ ถาวรพา ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนท่าเกษมวิทยา ผลการดำเนินงานของโรงเรียนตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สาม ดาว จำนวน สี่ ด้าน ซึ่งจะขอนำเสนอให้ท่านทราบดังต่อไปนี้ ด้านที่ หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนท่าเกษมวิทยาจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมสะอาดร่มรื่นสวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีการจัดสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการปลูกฝังด้านคุณธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินผลและสรุปรายงานผลการดำเนินงานโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม นำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกและคุณธรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากรและนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ อันประกอบไปด้วยคุณธรรมอัตลักษณ์สามประการคือ พอเพียง มีวินัย และมีจิตอาสา โดยได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านคุณธรรมผ่านช่องทางต่างๆอย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายทั้งในโรงเรียนและระหว่างโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา รวมถึงสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนาในชุมชน โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินของหน่วยงานภาครัฐ ได้รับการยอมรับจากชุมชน พร้อมทั้งได้รับรางวัลคุณธรรมทั้งภายในและภายนอก ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร นายสานิต ภูมิเรศสุนทร ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าเกษมวิทยา มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยได้ขับเคลื่อนการบริหารงานกำกับติดตามโครงการและประเมินผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม โดยใช้รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม เอ็ม พี ดี เอส Model มีกระบวนการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงาน พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือและแนวปฏิบัติของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้เสีย ทั้งบุคลากร ผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ได้รับการยอมรับและยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สาม ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนท่าเกษมพิทยาทุกคน มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยการออกแบบการเรียนรู้พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นปลูกฝังคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ จัดหาสื่อการเรียนการสอนโดยผ่านโครงงานคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน มีการใช้สื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผล และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนานักเรียน มีการสร้างเครือข่าย แลกเปลี่ยนการเรียนรู้ระหว่างครูภายในโรงเรียนกับครูโรงเรียนอื่นๆ รวมทั้งกับหน่วยงานภายนอก พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนท่าเกษมพิทยาทุกคนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ เข้าใจแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้โครงงานคุณธรรมที่นักเรียนได้เข้าร่วมอันเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นๆได้ พร้อมทั้งมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ อาทิเช่น เอกสารแผ่นพับ สื่อสังคมออนไลน์เป็นต้น นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์จนได้รับการยกย่องจากชุมชน เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความพอเพียง มีวินัยและมีจิตอาสา กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีสามารถนำเสนอผลงานการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ในการจัดตั้งกลุ่มชุมนุม ชมรม ตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรมขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านคุณธรรมภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนและชุมชน และนักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตจริงได้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนท่าเกษมวิทยา มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์พร้อม เป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรมนำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน บุคลากร และชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดีนำไปสู่สังคมที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ สวัสดีค่ะ